สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีมิถุนนะคะ กลับมาพบกับพลอยในช่อง ploy19 tarot นะคะ วันนี้พลอยมาอ่านดวงความรักให้กับชาวราศีมิถุนนะคะ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2564 นะคะ เป็นความรักของคนที่มีประเด็น ใครไม่มีประเด็นให้ข้ามคลิปนี้ไปนะคะ เรื่องราวความรักดีอยู่แล้วให้ข้ามคลิปนี้ไปสำหรับคนที่มีปัญหามีประเด็นกันอยู่ ชาวราศีมิถุนพลอยแบ่งวันที่แบบไทย 15 มิถุนาถึง 14 กรกฎาคมนะ คุณสะดวกดูแบบตะวันตก หรือลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์ดูได้หมดเลยนะคะ เลือกที่ตรงกับคุณ ดวงนี้ไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใคร อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือไม่ตรงกับใครเลยก็ได้ ดูเป็นแค่แนวทาง ดูเป็นแค่ความบันเทิงนะคะ อันไหนตรงก็เอาไปปรับใช้กับชีวิตของคุณได้นะคะ พลังงานของไพ่สลับกันได้ด้วย ไพ่ตรงนี้พลอยเปิดมาแล้วนะคะ เป็นพลังงานที่มันสามารถสลับกันได้นะคะ ใครที่เข้ามาใหม่ฝากเป็นกำลังใจกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งนะคะ เพื่อแจ้งเตือนคลิปในคลิปต่อๆไปให้พลอยด้วยเนาะ แล้วก็จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ใครสนใจดูดวงส่วนตัวที่เป็นดวงของคุณเลย ที่เป็นเรื่องราวของพวกคุณเลยนะคะพลอยทิ้ง ID Line ไว้ใต้คลิปนะคะ แล้วก็ปักหมุดไว้ให้ใต้คอมเมนต์นะคะ ก็แอดไลน์มาเป็นเพื่อนกัน แล้วก็สอบถามเวลากันได้ ราคาค่าครูนะคะ บอกเลย 299 บาท ครึ่งชั่วโมง แล้วก็1ชั่วโมง 599 บาท ถ้าคิดว่าครึ่งชั่วโมงไม่พอกับคำถามก็ 1 ชั่วโมง แต่ต้องสอบถามเวลากันก่อนนะคะ เปิดไพ่มาแล้วเรื่องราวของพวกคุณ 5 ใบนะคะ เรื่องราวของชาวราศีมิถุน 5 ใบ แล้วก็เรื่องราวของคู่กรณีชาวราศีมิถุน 5 ใบนะคะ เรื่องราวใบแรกนะคะ เป็นเรื่องราวที่พวกคุณประสบพบเจออยู่ก็คือ Queen ถือถ้วย The Empress นะคะ แล้วก็ 3 ถ้วย The Magician 6 เหรียญบอกเลยความรักความสัมพันธ์นี้อาจจะมีผู้หญิง 2 คนที่เจ็บปวด หรือเป็นผู้ชายก็ได้นะคะ มันเป็นความรักที่แบบว่า ถือไว้2มือหรือคบ2คนนะคะ เป็นไพ่ของคุณแม่ทั้งคู่เลยก็ได้นะ คนหนึ่งอาจจะท้อง อีกคนหนึ่งอาจจะมีลูกแล้วก็ได้นะคะ เรื่องราวนะคะบอกถึงผู้หญิง2คนที่ต้องรับรู้เรื่องของการถูก นอกใจ แล้วก็รับรู้ของการมีใครอีกคนหนึ่งอยู่นะคะ คนหนึ่งชาวธาตุน้ำได้นะคะ ชาวธาตุน้ำกรกฎ พิจิกมีนนะคะ หรือไพ่ของ The Empress ขึ้น The Empress ก็คือถ้ามองเป็นไพ่ของเมียหลวงได้นะคะ เป็นไพ่ผู้หญิงที่ มี ความรู้สึกว่า เชื่อมั่นแล้วก็เข้มแข็งนะคะเข้มแข็งแต่ว่าก็ถ้าอะไรมากระทบก็จะเก็บความรู้สึกค่อนข้างเยอะนะสามถ้วยเข้ามานะสามถ้วยเข้ามาเป็นไพ่ของรักเรา3คนนะสามถ้วยนะ The Magician นะบอกถึงอะไรคนคนนี้นะมาหายหายไปไปกลับกับความสัมพันธ์นี้เขาพยายามแก้ไขสถานการณ์ตลอดเวลานะ The Magician คนฉลาดคนเป็นนักคิดนักวางแผนนะคะฉะนั้นความสัมพันธ์นี้มีผู้หญิง2คนนะคนหนึ่งเป็นคุณแม่คนหนึ่งอาจจะกำลังท้องอยู่ก็ได้นะฉะนั้น เป็นไพ่ของภรรยาแล้วก็ไพ่ของ จะบอกว่ายังไงอ่ะมี2คนในที่นี้แล้วกันนะเพราะยังเห็นไหมยังมีการแบ่งนะเวลาที่ให้กับคนคนหนึ่งก็ต้อง อีกคนคนหนึ่งก็เฝ้ารอนะคะคนหนึ่งอาจจะเป็นแม่ของลูกเป็นภรรยาเป็นอะไรแต่อีกคนหนึ่งอาจจะช่วยเหลือในเรื่องของการงานนะคะผู้หญิงคนนี้อาจจะมา ในฐานะของคนที่มาช่วยเหลือในเรื่องการงานหรือต้องพึ่งพาอาศัยบางสิ่งบางอย่างนะคะทำให้คุณแม่นะคนคนนี้นั่งเศร้าคิดมากวิตกกังวลนะคะฉะนั้นผู้ชายคนนี้เขาทำได้ค่ะด้วยการที่ ยังไงก็ได้ให้เขามีความมั่นคงให้เขารู้สึกว่าเขาได้รับสิ่งที่ดีๆนะคะสิ่งที่ดีๆของเขานะนี่การที่เขาแบ่งความรู้สึกนี้ถามว่ารู้สึกผิดไหมก็น้อยนะคะเพราะว่าเขาคิดว่าความมั่นคงในชีวิตผู้หญิงคนนี้อาจจะมาช่วยเขาในบางสิ่งบางอย่างคนนึงอาจจะช่วยในเรื่องของการเงินหน้าที่การงานได้นะคะอีกคนนึงก็เป็นแม่ของลูกนะคะเป็นแม่ของลูกที่นั่งเศร้านั่งซึมอยู่บ้านนะคะเหงามากๆนะคะเรื่องราวของพวกคุณนะคะพลอยมองเห็นรักที่มันเป็นรักสามเศร้าจริงๆนะคะค่อนข้างเจ็บปวดนะคะเพราะว่าสองคนต้องมารับรู้เลยอะว่า เหมือนแบ่งเวลาเลยอะผู้ชายคนนี้คือ The Magician อะเขาคิดว่าตัวเองแน่อยากไปทางไหนก็ได้อยากทำอะไรก็จะทำสิ่งนั้นนะคะ The Magician ทีนี้ไพ่ของชาวราศีมิถุนล่ะเป็นยังไงชาวราศีมิถุนพลังงานใบแรกเป็น2ถ้วยแล้วก็เป็น5ดาบเป็น Wheel of Fortune นะคะแล้วก็เป็น10ดาบในอดีตแล้วก็เป็นในอนาคต3เหรียญบ่งบอกถึงอะไรนะตัวตนของชาวราศีมิถุนอยากได้ความรักที่เป็นของเรา2คนกลับคืนมานะคะเป็นความรักของเรา2คนยื่นถ้วยหากันนะอยากให้ความสัมพันธ์นี้เป็นไพ่ของพลังงานตัวตนเขาต้องการแบบนี้หรือเป็นอย่างนี้อยากจะดึงให้กลับมาอยู่ในความรักความสัมพันธ์ที่มีแค่เราสองคนนะแต่ถ้าเขาก็รู้นะว่าเขาให้เต็มร้อยแต่ผู้ชายน่ะ คือหรือฝ่ายคู่กรณีเนี่ยให้แบบ นิดยื่นไปแบบ ยื่นไปแบบว่าอะไรอะครึ่งครึ่งอะค่ะครึ่งครึ่งยังไม่ถึงนะจะรับอย่างเดียวนะแต่ไม่ยื่นให้ในความรู้สึกนึกคิดของชาวราศีมิถุนนะคะ เขารู้สึกว่าเขาอยู่ตรงนี้เขาทำดีทุกอย่างเขาพยายามทำแต่อีกฝ่ายหนึ่งเห็นไหมคะยังไม่แบบ ยังถือไว้สองมือยังทั้งแบกทั้งอะไรนะเขารู้สึกว่าเขาเหนื่อยนะชาวราศีมิถุนรู้สึกว่าเหนื่อยมากๆนะทำดีเท่าไหร่อยากเดินออกจากความรู้สึกนี้อยากจะไปแล้วนะคะนี่คือความคิดของชาวราศีมิถุนแต่เป็นไพ่แรงปรารถนาแรงปรารถนายังบ่งบอกถึงว่ามันก็ไปไม่ได้ค่ะ Wheel of Fortune เป็นไพ่เวรกรรมเป็นไพ่แห่งวงล้อแห่งโชคชะตายังคงเหวี่ยงกันไว้ถ้าแรงปรารถนาในความรู้สึกของพลอยมองว่าแรงปรารถนาของชาวราศีมิถุนถ้าไม่ใช่คู่กันเหวี่ยงไปเลยเหวี่ยงทิ้งไปเลยอยากหลุดออกจากสิ่งนี้แล้วหรือถ้าเป็นคู่กันขอให้มันเป็นคู่ที่ดีดีกว่านี้ยังถ้าจะยังต้องอยู่มีความ สัมพันธ์กันอยู่เป็นคู่ของกันอยู่ก็ขอให้เป็นคู่บุญเนี่ยไม่ใช่คู่เวรคู่กรรมแบบนี้ค่ะยังถ้าจะต้องอยู่ในวงล้อแห่งโชคชะตาถ้าจะยังเหวี่ยงกันอยู่อย่างนี้ขอให้มันดีขึ้นกว่านี้นะคะไม่ใช่คู่เวรคู่กรรมที่มันผูกติดกันอยู่อย่างนี้นะถ้ามันจะต้องหลุดหรือไม่ใช่คู่กันแล้วก็ขอให้หลุดไปเลยนะคะไม่อยากอยู่ในวงล้อนี้อีกแล้วนะคะ ในอดีตที่ผ่านมาชาวราศีมิถุนนะน่าสงสารมากคือโดนทิ่มทิ่มแล้วทิ่มอีกนะความรู้สึกที่มันเจ็บปวดนอนจมกองเลือดเหมือนไม่อยากทำอะไรเลยนะเจอแต่ปัญหานะความรักเป็นปัญหาที่แย่ที่สุดนะคนที่มาทักมาหาพลอยนะมาดูดวงส่วนตัวส่วนมากปัญหาการงานการเงินไม่ค่อยถามกันเลยนะมันเป็นคือการงานการเงินเป็นไปในภาวะของเศรษฐกิจแล้วก็เรื่องของหน้าที่การงานเนาะแต่เรื่องความรักมันเป็นอะไรที่มันควบคุมความรู้สึกได้ยากนะคะฉะนั้น นะไพ่ของชาวราศีมิถุนอะเหมือนโดนตอกย้ำโดนซ้ำโดนซ้ำซ้ำแล้วซ้ำเล่าเจ็บปวดนี่คือไพ่อดีตนะคะนอนจมไม่ว่าจะอดีตหรือตอนนี้ก็เจ็บมากๆนะเลือด นอนจมกองเลือดโดยที่มันเหมือนเมื่อไหร่เรื่องราวพวกนี้มันจะผ่านไปสักทีอะไรอย่างเงี้ยนะซ้ำแล้วซ้ำเล่าเจ็บปวดมากๆในอนาคตไพ่ของชาวราศีมิถุนได้ไพ่3เหรียญนะยังคงไปด้วยกันแบบนี้นะมีคนนึงมีทะเบียนสมรสมีคนนึงช่วยเหลือในเรื่องของการงานหรือมีบางสิ่งบางอย่างที่ดึงดูดผู้ชายคนนี้หรือคู่คนนี้นะพลังงานเป็นอาจจะเป็นคู่ของผู้ชายก็ได้หรือเป็นคู่ของผู้หญิงก็ได้นะคะแต่ไพ่ผู้หญิงค่อนข้างขึ้นชัดก็เลย อ่านไปในแนวนั้นนะคะแต่คุณจะเป็นผู้ชายก็ได้เนาะไพ่ใบหนึ่งความรู้สึกว่ายังคงมีคำมั่นสัญญาไม่ว่าจะเป็น อาจจะเป็นเรื่องของลูกหรือเรื่องของ ค่าใช้จ่ายหรือเรื่องของ เรื่องของ ทะเบียนสมรสก็ได้นะมันยังผูกมัดกันอยู่ในอนาคตของไพ่ของชาวราศีมีนนะคะ ทีนี้มาดูค่ะ คู่กรณีของชาวราศีมีนล่ะคะเป็นยังไงนะคะ3ดาบขึ้นเป็นใบแรกเลยแล้วก็10ถ้วยนะคะ1ถ้วยควีนถือเหรียญแล้วก็ The Hierophant นะคะ The Hierophant เป็นไพ่ของชาวราศีพฤษภได้นะคะชาวราศีพฤษภได้เนาะ แล้วก็3ดาบขึ้นมาใบแรกคนคนนี้นะคะเลือกที่จะมี3คนในความสัมพันธ์เลือกที่จะเป็นอย่างนี้ถามว่าเขาเจ็บไหม เจ็บนะแต่ว่ามันขึ้นเป็นตัวตนของเขาตัวตนของเขา3ดาบเขาเลือกที่จะต้องการแบบนี้เขาพยายามทำทุกอย่างเพื่อให้มันเป็นอย่างนี้นะคะนี่คือ3ดาบเขาไม่สามารถดึงใครออกไปได้จากความจะให้เลือกใครสักคนชัดเจนเขาไม่เลือกนะคะถ้าเขาเลือกก็เหมือนเขาต้องตายค่ะดึงออกมาแล้วเลือดพุ่งกระฉูดออกมาฉะนั้นให้เขาเลือกเขาเลือกไม่ได้เขาจะคาไว้อย่างนี้เขาจะอยู่อย่างนี้นะคะในความคิดของเขาทุกคนที่อยู่ในความสัมพันธ์คือครอบครัวของเขานี่คือความคิดของเขานะเขา มองว่าทุกคนคือครอบครัวในความสัมพันธ์การที่เขา1ถ้วยคือแรงปรารถนาเขาอยากได้ความรัก ที่มันมีเนี่ยให้มันฟูเขาอยากจะ พัฒนาหรือทำอะไรบาง อย่างให้ความรักของเขามันดีอย่างนี้ดีความรักของเขาคือเขามี2คนน่ะเขาเห็นแก่ตัวเนาะเขาเห็นแก่ตัวเนาะถ้าเป็นอย่างเงี้ยเขาต้องการคือในความรู้สึกเขาเขามองว่าอีกคนหนึ่งช่วยในเรื่องการงานได้นะอีกคนหนึ่งก็เป็นแม่ของลูกก็เคยรักกันมายาวนานนะเป็นครอบครัวไปแล้วซึม ซาบซึมเข้าไปในความรู้สึกไปแล้วนะเขายังอยากได้สิ่งใหม่ๆอ่ะคือปรารถนาของเขาคือเขายังอยากได้สิ่งใหม่ๆไม่จำเจไม่ซ้ำซากนะคะแล้วก็อยากให้ความรักเนี้ยมันดีขึ้นมันฟูขึ้นนะในความรู้สึกของเขาแรงปรารถนาของเขานะในความคิดนะคะ ทั้งๆที่เขาก็รู้นะว่า คนบางคนทุกข์นะเขาพลอยว่าเขาค่อนข้างให้ความใส่ใจกับคนที่เป็นแม่ของลูกเหมือนกันนะแต่ว่าคนนี้มองเป็นว่าคนที่ช่วยเหลือในเรื่องการเงินคนมีเงินก็ได้นะฉะนั้น คือแบ่งออกไม่ออกเลยว่าพลอยแบ่งแยกไม่ออกเลยว่าเขาอะค่อนข้างให้ความสำคัญกับอะไรทั้งๆที่คนหนึ่งอาจจะมองว่าเป็นแม่ของลูกก็ได้เป็นภรรยาก็ได้หรืออีกคนหนึ่งที่มาให้ความสำคัญในเรื่องของการเงินทำให้ชีวิตเขา ง่ายขึ้นดีขึ้นนะคะมาสนับสนุนในเรื่องของการงานการเงินก็ได้งั้นก็กลายเป็นว่าคนเขาอยากจะจับสองคนเนี่ยขยำขยำขยำรวมกันเป็นคนคนเดียวก็ได้นะฉะนั้นคือเขาไม่สามารถแยกออกเลยว่า ใครนะฉะนั้นเลือกว่าในอดีตที่ผ่านมาก็คือผู้หญิงคนนี้หรือคนใดคนหนึ่งสองคนเลยก็ได้มีความสำคัญกับเขานะคะ ฉะนั้นถ้าจะให้เขาเลือกในอนาคตเขาก็เลือกใครไม่ได้ค่ะเขาพร้อม The Magician ว่าใหญ่แล้วเนาะยังมาเจอ Hierophant นะ Hierophant คือ เขาจะบอกว่าเขา จะยังคงมีสองคนยังเลือกที่จะไม่เลือกใครเลยยังคงนิ่งเฉยนะให้เลือกไม่เลือกเขายังจะทำตามความรู้สึกเพราะว่าถ้าเขาทำอย่างนี้แล้วเขารู้สึกว่าเขามีความสุขอะค่ะเขาทำอย่างนี้แล้วเขารู้สึกว่าเขาไม่ต้องเสียใครไปเลยนะคะฉะนั้นเขาเลือกที่จะเป็น The Emperor Hierophant ค่ะเขาเลือกที่จะเป็น Hierophant นั่งอยู่ตรงนี้แล้วก็ ถ้าควบคุมสถานการณ์ได้ก็ควบคุมแต่ว่าถ้าวางเฉยได้เขาก็วางเฉยนะคะนี่คือ ไพ่ของ เรื่องราวของชาวราศีมิถุนกับคู่กรณีนะคะจะบอกว่าเมื่อกี้อ่านไปเกือบจบแล้วอะแต่มามองอ้าวเราดูดวงของชาวราศีมิถุนแต่พูดชาวราศีมีนตั้งแต่ต้นเลยอะนะต้องลบคลิปแล้วทำใหม่นะคะก็ โอเคค่ะทีนี้มาดูกันว่า ชาวราศีมิถุนมีความรู้สึกนึกคิดยังไงกับเรื่องราวนี้กับคนคนนี้ในความสัมพันธ์คะขอดูความรู้สึกนึกคิดของชาวราศีมิถุนหน่อยค่ะไม่รู้ว่าชาวราศีมิถุนเป็นคนที่เป็นคุณแม่มาก่อนหรือมาหลังเนาะ ไพ่ของพลังงานคนท้องขึ้นค่อนข้างเยอะหรือไพ่ของคุณแม่ค่อนข้างขึ้นชัดเจนนะอาจจะอยู่เพราะลูกก็ได้นะคะคนที่ทนอยู่ก็ทนอยู่เพราะลูกก็ได้คนที่เข้ามาใหม่ก็อาจจะกำลังตั้งครรภ์นะคะให้ระวังนะถ้าไม่อยากมีน้องอีกแล้วนะก็ให้ระวังการตั้งครรภ์นะคะ ทีนี้มาดูไพ่ของความรู้สึกนึกคิดของชาวราศีมิถุนกับเรื่องราวนี้กับคนคนนั้นค่ะ4ไม้เท้านะคะครอบครัวการแต่งงาน6ไม้เท้า แล้วก็ The Tower นะคะพลอยมองว่า ชาวราศีมิถุนนะถ้าคุณเป็นคนนี้คุณอยากได้ครอบครัวที่อบอุ่นของคุณกลับคืนมาคุณอยากได้ครอบครัวความรักความสัมพันธ์ของคุณที่มันมีแค่เราสองคนมีแค่เราและลูกการแต่งงานของเรากลับคืนมานะเห็นไหมอยากให้กลับคืนมาในความสัมพันธ์นะคะความรู้สึกนึกคิดมันเป็นอย่างนั้นนะแต่จริงๆแล้วคุณรู้ได้เลยว่ามันถูกพังทลายลงไปแล้วนะรู้สึกโอ้ยฟังแล้ว สะเทือนใจอะฟังแล้วถ้าเป็นเรื่องราวจริงๆของใครบางคนนะพลอยว่าพลอยรู้สึกสะเทือนใจเพราะว่าการแต่งงานอยากได้การกลับมาของเขาที่มันทำให้มีความสุขแต่จริงๆแล้วพอมันมองกับสถานการณ์จริงๆมันเกิดขึ้นแล้วนะมันกระเด็นไปคนละฝ่ายความรักมันไม่สามารถสมานกันได้เหมือนเดิมนะคะทั้งๆที่เขาก็พยายามทำให้มันเหมือนเดิมแต่ความรู้สึกของคุณมันถูกพังทลายลงไปแล้วนะคะฉะนั้นก็ไพ่ของชาวราศีมิถุนรู้สึกแบบนี้นะคะ โอ้สะเทือนใจนะคะสะเทือนใจนิดนึงนะทีนี้มาดูไพ่ของคู่กรณีของชาวราศีมิถุนล่ะคะ เขารู้สึกนึกคิดยังไงกับชาวมิถุนหรือว่ารู้สึกนึกคิดยังไงกับเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นนี้คะ 3เหรียญนะคะ The Empress แล้วก็ไพ่ของ Justice อาจจะเป็นชาวราศีตุลได้นะคะ คู่กรณีนะคะ หรือ คู่กรณีชาวราศี ตุลหรือธาตุลมได้นะคะ เขาบอกว่า เขายังคงที่ เขามีความสุขกับการที่เขามีอย่างนี้นะ 3 คนความรักของเรา 3 คน หรือมันมีคำมั่นสัญญาข้อตกลงกัน คุณอาจจะอยู่เกี่ยวข้องกันด้วยเรื่องของทะเบียนสมรสหรือลูกนะคะ แต่คุณก็ยังเป็นภรรยานะ เป็นไพ่ของการเป็นภรรยา เป็นคุณแม่ เป็นคุณแม่ที่เป็นแม่ของลูกนะ คุณก็ยังมีคุณค่าในสายตาเขานะ เขาก็บอกแล้วว่าคุณมีทะเบียนสมรส คุณยังมีความชัดเจน ความถูกต้องตามกฎหมายนะคะ ฉะนั้นถ้า หรือถ้าไม่ได้จดทะเบียนก็เป็นผู้คนรับรู้ว่าคุณคือภรรยาน่ะ เขาบอกว่าเขาก็ให้คุณตรงนี้ และคุณก็ยังจะเป็นอย่างนี้นะ ไม่ได้คิดว่าจะเลิกจะหย่าหรืออะไรอย่างเงี้ย เขายังคงทำอย่างนี้นะคะ ฉะนั้นผู้หญิงคนหนึ่งอาจจะเป็นผู้หญิงคนนี้ที่ว่าเข้ามาในชีวิตเขา เขามาช่วยเหลือบางสิ่งบางอย่าง เขาเลย ต้องพึ่งพาผู้หญิงคนนี้ในหน้าที่การงานของเขาอะนะ เขาอาจจะทำงานแบบเกี่ยวกับพวกข้าราชการได้นะคะ พวกข้าราชการ พวกอะไรประมาณนี้นะคะ ฉะนั้น มันเลยทำราศีตุลก็เป็นพวกทนายความหรืออะไรก็ได้นะ มันมีการเชื่อมโยงกันในลักษณะนี้ เขาเองให้เขาตัดสินให้เขาเลือกอะไร เขาก็ยังอยู่ในฐานะคุณก็คือมีทะเบียนสมรสหรือเขาคนนั้นก็ช่วยในเรื่องของการงาน ฉะนั้นมันก็เป็นอย่างนี้ไม่มีการก้าวล้ำกัน นี่คือเหตุผลของเขาหรือความรู้สึกนึกคิดของเขาคนนั้นนะคะ มาดูแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของ ชาวราศีมิถุนกับคู่ของเขานะคะ ชาวราศีมิถุนกับคู่ของเขา ขอดูแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ ว่ามันเกิดอะไรขึ้น มันจะเป็นไปยังไงในเดือนกุมภาพันธ์นะคะ เป็นดวงโดยรวมนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือไม่ตรงกับใครเลยนะคะ อย่าจับไปเป็นประเด็น อย่าจับไปมีปัญหานะคะ ถ้าความรักดีอยู่แล้วก็ไม่ต้องดูนะคะ อาจจะมีตรงบ้างแหละ ไม่ตรงบ้างแหละกับใคร แต่ถ้าตรงก็เอาไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันได้ค่ะ ขอไพ่แนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีมิถุนประจำเดือนกุมภาพันธ์ค่ะ 3 คน 6ถ้วยไปด้วยกันแบบทุกๆนะคะ แล้วก็อัศวินถือถ้วยนะคะ สเตนนะ งอนกันหรือมีปัญหากัน เขาก็พยายามจะทำดีนะ เขาก็พยายามจะขอโอกาส พยายามที่จะทำทุกอย่างเพื่อให้ความสัมพันธ์มันไปกันแบบนี้ ไปกันแบบ3คน ความสัมพันธ์สเตนนะ คุณอาจจะคบกับชาวราศีสิงห์หรือธาตุไฟได้นะคะ แล้วก็ จะบอกว่า ธาตุไฟก็คือเมษสิงห์ธนูนะคะ แต่ทีเนี้ยมันเป็นไพ่ของสเตนก็บอกว่าความสัมพันธ์ก็เป็นอย่างนี้แหละค่ะ มามาหายหายไปไปกลับกลับนะคะ วนวนเวียนเวียน เพราะว่ามันเป็นการที่เขาก็จะต้องคบซ้อน คบซ้อนก็คือมีสองบ้านอาจจะต้องไปไปมามานะคะ คนหนึ่งที่ความสัมพันธ์ไปล่องเรือกันไปแบบว่าในเดือนตุลาในเดือนไปแล้วเดือนตุลาเลยนะ ในเดือนกุมภาพันธ์ก็ยังคงไปกันแบบนี้ทุกๆนะ เขาเองก็ยัง มีชีวิตของเขาที่มีความสุขของเขาแบบนั้นนะคะ ฉะนั้นในช่วงเดือนกุมภานี้ก็ให้รับรู้เลยว่ามันยังไม่จบนะคะ เรื่องราวของพวกคุณมันอาจเป็นมานานแล้ว ถ้าจะให้จบตอนนี้คงยากหน่อยนะคะ แนวโน้มก็จะเป็นไปในทิศทางนั้นอยู่นะคะ ขอดูค่ะ ถ้าชาวราศี มิถุนบอกกับคู่กรณีได้หนึ่งประโยค ชาวราศีมิถุนอยากบอกอะไรกับเขาคะ ถ้าบอกได้หนึ่งประโยคอยากบอกอะไร Hangman The Hangman ขึ้นมา King ถือเหรียญนะคะ The Hangman King ถือเหรียญนะ อาจจะเป็นธาตุดินได้นะคะ มังกรพฤษภกัน แล้วก็อัศวินถือไม้นะ อ๋อ ไม่ใช่อัศวินถือไม้ค่ะ 6ไม้เท้านะคะ 6ไม้เท้า The Hangman ถ้าบอกได้นะ ถ้าบอกได้หนึ่งประโยค ชาวมิถุนบอกว่าเขารู้สึกว่า เขารู้นะว่าเขาต้องทำยังไง แต่เขาแค่ยังทำไม่ได้นะ เขาอยากแก้ไขปัญหา รู้ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ การที่เขานิ่งเฉยอยู่ตรงนี้ไม่ใช่เขาไม่รู้สึกนะคะ เขารู้สึกกับ ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นนะคะ แต่ว่า จะให้เขาทำยังไงนะ เขาเองอยากจะให้ทุกอย่างกลับเข้ามา กลับคุณ อยากให้คุณหันหลังกลับมามองเขา แต่ว่า เขาทำไม่ได้ค่ะแฮงแมนเขาเหมือนถูกผูกมัดผูกติดกับเรื่องราวนี้ เจ็บแล้วทรมานมากๆนะคะ อย่าคุณ สำหรับคู่กรณีอาจจะนิ่งเฉย ไม่รู้สึกรู้สาอะไร แต่เขารู้สึกนะ พลอยมองว่าเขารู้สึก แต่คุณอาจจะบอกว่าที่คุณทำอย่างนี้ คุณไม่รู้สึกหรอกว่าคุณคนที่ได้รับเรื่องราวแบบนี้มันเจ็บปวดแค่ไหนนะคะ จริงๆเขาอยาก คือถ้าบอกได้ว่าอยากให้กลับมาในที่นี้คือกลับมาเป็นครอบครัวนะคะ อยากให้ความรักดีๆ อยากให้ปัญหาที่เขาเจอมันพ้นผ่านไปนะ เขาจะได้ รู้สึกว่า เหมือนคนที่ไปออกศึกอะ เหมือนคนที่ไปออกศึกเจอปัญหาเรื่องราวมากมายฆ่าฟันกัน วันหนึ่งเขาอยากหลุดจากตรงนั้นนะคะ ชนะแล้วนะ อยากได้ชัยชนะตรงนี้ แต่ว่าอีกฝ่ายหนึ่งคุณเองนะ คู่กรณีของชาวราศีมิถุนคุณเองนะ คุณคู่กรณีคุณเฉยมากๆ คุณวางเฉย คุณมีความสุขของคุณ แต่ฉันรู้สึกเจ็บปวดมากๆนะคะ เจ็บปวดไปไม่ได้ หลุดไม่ได้เลยนะคะ ทีนี้มาดูค่ะ ถ้าเขาบอกคุณได้หนึ่งประโยค เขาอยากบอกอะไรกับคุณคะ ชาวราศีมิถุน ถ้าชาวราศีมิถุนบอกกับคู่กรณีได้หนึ่งประโยค อยากบอกอะไรคะ สองถ้วยเห็นไหมคะคิงถือถ้วยถือไว้สองมือจะบอกว่าถือไว้สองมือนะคะ เสียงไปแล้วเนาะเสียงไปแล้ว ยังยืนยันที่จะมีสองคนนะ คิงถือถ้วย1ดาบแล้วก็6เหรียญนะ6เหรียญเข้ามานะแบ่งความรักความสัมพันธ์เขายังยืนยันว่าอยากให้เป็นอย่างนี้นะอยากให้เป็นอย่างนี้ไพ่ใบนี้เขาไม่ยอมแพ้นะการไม่ยอมแพ้ยังถือว่าตั้งไว้อย่างนี้ไม่ยอมแพ้แล้วเขาคิดว่าเขาจะชนะด้วยนะอยากให้มีทั้งสองคนทั้ง สองคนอยู่ในความสัมพันธ์นะคะเขายังยืนยันโอ้โหสุดๆไปเลยนะคะยืนยันกับความรักความสัมพันธ์ยืนยันกับสิ่งที่มันจะต้องเป็นกันไปอย่างนี้นะอยากได้สองคนแบบนี้อยู่นะคะนี่คือสิ่งที่บอกว่าถ้าทำได้ก็อยากให้อยู่กันแบบมีความสุขอยู่กันแบบไม่มีปัญหานั่นคือความ สิ่งที่เขาอยากบอกนะคะ ทีนี้มาดูกันค่ะว่า ถ้าพลอยอ่านมานี่เป็นราศีที่เท่าไหร่แล้ว8นะ8เป็นราศีที่8ประจำเดือนกุมภาพันธ์เป็นราศีนี้ถ้ามันมีเรื่องราวจริงๆนะพลอยว่าพลอยค่อนข้างสะเทือนใจเนาะ เหมือนผู้หญิงทั้งสองคนหรือคนทั้งสองคนต้องมารับรู้การถูกนอกใจการ มีคนอื่นด้วยนะ ก็เนาะ ถ้าเป็นพลอยพลอยก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันนะคะทีนี้มาดูไพ่แนะนำของ ชาวราศีมิถุนค่ะควรรู้ควรทราบอะไรไหมคะ กับเรื่องราวความรักความสัมพันธ์นี้โอ้ The Moon นะคะ The Moon แล้วก็ Strength นะคะ แล้วก็ไพ่ของ8ไม้เท้านะคะ บอกอะไร บ่งบอกถึง ชาวราศีมิถุน คุณไม่มีความสุขเลยนะคุณต้องรับรู้เรื่องราวทุกสิ่งทุกอย่าง จากคนอื่นจากเรื่องราวที่คุณพบเจอมามันตามหลอกหลอนคุณตลอดเวลาทำให้คุณเหมือนคนที่มีความทุกข์ตลอดเวลาวิตกกังวลเครียดตลอดเวลานะนี่ไพ่แนะนำว่าคุณควรปล่อยวางบ้างนะอย่าไปยึดติดกับมันนะเพราะว่าความสัมพันธ์ของคุณมันยังคงเป็นอย่างนี้ค่ะมามาหายหายไปไปกลับกลับนะเขาเป็นเจ้าป่าเป็นสิงโตให้คุณพยายามแค่ไหนเมื่อคุณอยู่กับเขาเขาก็พยายามทำดีนะแต่พอไปอยู่อีกที่หนึ่งเขาก็ต้องทำดีเหมือนกันนะคะฉะนั้น ไม่ว่าคุณจะรับรู้ข่าวสารอะไรมานะให้คุณหรือคุณไม่ต้องพยายามไปสืบไปส่องอะไรมากนะคะให้คุณอยู่กับตัวเองแล้วก็อยู่แบบว่าปล่อยวางลงเรื่อยๆนะรักตัวเองให้มากขึ้นเรื่อยๆนะการที่คุณจะพยายามไป พยายามทำให้เขาอะ หันมาสนใจเราหรืออะไรที่พยายามทำดีกับเขาให้เปลี่ยนจากการทำดีให้มารักตัวเองให้มาทำดีกับตัวเองให้มากๆนะปล่อยวางบางสิ่งบางอย่างไม่ว่าจะรับรู้อะไรมาคุณจะเครียดคุณจะวิตกกังวลไปหมดเลยฉะนั้น ปล่อยวางเถอะค่ะนะปล่อยวางเถอะค่ะแล้วก็อย่าเอาเรื่องราวมาหลอกหลอนคุณหรือคำพูดของคนอื่นต้องรู้เลยว่าคำพูดของคนอื่นบางคนไม่ได้อยากให้เราได้ดีนะไม่ได้อยากให้เราได้ดีนะฉะนั้นคุณต้องอย่าไปรับฟังคำพูดของคนอื่นมากๆนะคะมันจะทำให้คุณทุกข์นะคะ โอเคนะคะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับชาวราศีมิถุนโอ้โหค่อนข้างสะเทือนใจจริงๆนะคะถ้าเกิดว่าเกิดเรื่องราวนี้ไปตรงกับใครเข้านะคะมันก็เนาะโอเคค่ะยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้พลอยด้วยเนาะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้กำลังใจกับทุกๆคนที่เจอปัญหาความรักอยู่ตรงนี้นึกซะว่าถ้าเขาเป็นคู่กันเราเป็นคู่กันมันตัดกันไม่ได้แต่ถ้าไม่ใช่ถึงวันก็ต้องเลิกอยู่ดีค่ะไม่ว่าคุณจะอยู่กันมา30ปี50ปีก็ต้องเลิกอยู่ดีเนาะยังไงก็เป็นกำลังใจให้แล้วกันนะคะวันนี้ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามค่ะสวัสดีค่ะ